สวัสดีครับ วันนี้น้องเหลิมนะครับ จะมาร่วมฝึกฝนทำ เอ่อเกี๊ยวน้ำนะครับผมวันนี้จะมาทำน้ำสต๊อกก็คือน้ำซุป นะครับ เป็นน้ำใสนะครับผม วันนี้จะมาร่วมฝึกฝนไปด้วยกัน นะครับผม วันนี้พาน้อง เฮงเฮงกับน้องนำโชคมาทักทายด้วยนะครับผมวันนี้ เราไปดูบ้างว่า น้ำซุปจะมี อะไรบ้างนะครับผม มี พริกไทยป่นนะครับผมเม็ดพริกไทยเอาไปตำ นะครับผักชีรากผักชีนะครับผมหัวไชเท้านะครับผม ทีนี้เราก็จะมาปรุง น้ำซุปนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับผม น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่คนอร์ลงไปนะครับ ใส่คนอร์ก้อนนะครับ คนอร์เห็ดหอม ใส่รากผักชีใส่เม็ดพริกไทย ใส่ไปหมดเลยครับ ใส่รสดีเจไปนะครับ สักหน่อย เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะเพลง ใส่ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่เกลือไปนิดนึง ถ้าอยากให้น้ำซุปอยู่ได้นานนะครับผมใส่น้ำส้มสายชูเพื่อถนอมอาหาร ถ้ากะมันกะเอ่อหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับผม เอ่อ ใส่ น้ำมันงานะครับผมคนที่ทานมังสวิรัติหรือทานเจนะครับผมก็ ใช้น้ำมันงาตัวนี้เพื่อสุขภาพนะครับผม เราสามารถใส่ปรุงอาหารได้ทุกเมนูเลยนะครับ น้ำมันงา เสร็จแล้วเราจะปิดฝานะครับผม แล้วก็ให้มันเดือดตุนให้ให้มันแบบว่าน้ำซุปให้มันเข้าที่ให้น้ำผักมันออกอะไรนะครับผม เคี่ยวเคี่ยวไปให้นานๆนะครับผม ปกติน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวหรือว่าทำเกี๊ยวนะครับ ก็จะมีเครื่องทำก๋วยเตี๋ยวเลยครับ เป็นเครื่องเทศ เครื่องเทศนี่เขาจะ เอ่อ มีขายนะครับตามท้องตลาดแต่ผมไม่ได้ซื้อมา เพราะว่า เอ่อทำกินแค่ชามสองชามครับ ก็เลยไม่ได้ซื้อพวกนี้มา แต่ถ้าเราทำเลี้ยงพี่น้องอย่างเงี้ยหกเจ็ดคนแปดเก้าคน ซื้อแบบนั้นมาก็จะเพิ่มรสชาติที่ดียิ่งขึ้นนะครับ อ่าครับผมน้ำซุปก็ได้ที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็จะมาจัดใส่จานให้ดูนะครับ ผมว่ามีอะไรบ้างผมเตรียมอุปกรณ์ไว้หมดแล้วนะครับผม อันนี้เป็นเกี๊ยวนะครับ ผมลวกลวกน้ำแล้วนะครับ อ่ากวนกวางตุ้งนะครับผมกวางตุ้งฮ่องเต้ก็ได้กวางตุ้งไทยก็ได้ ผักชีโรยหน้านะครับ เป็ดมาเลนะครับผมเป็ดเจ อ่าลูกชิ้นปลาพริกลูกชิ้นพริกไทยดำลูกชิ้นผักรวมมิตร ทั้งหมดเป็นเมนูเจนะครับผมมังสวิรัติทีนี้เดี๋ยวจะมาจัดใส่จานให้ดูนะครับผม น้ำซุปก็ได้ที่แล้วนะครับจะให้ดูน้ำซุปนะครับ โอเค นี่นะครับน้ำเช่าว่าไงลูก อย่าลงหม้อนะลูก เราจะจัดใส่จานให้ดูนะครับทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับผม เป็ดมาเลยอาหารเจลูกชิ้น ต่างๆหาซื้อได้นะครับผม search ไปนี่ที่เน็ตก็ได้หรือว่า ติดต่อมาทางผมก็ได้นะครับเดี๋ยวสอบถามทางผมก็ได้นะครับเดี๋ยว เดี๋ยวน้องเหลิมแนะนำนะครับว่าซื้อได้ที่ไหนบ้างประสานงานให้ได้นะครับผม อาหารเพื่อสุขภาพนะครับผมขายออนไลน์ตามเฟซก็มีเยอะแยะนะครับสอบถามมาทางผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมแนะนำบอกได้ครับว่าอาหารเจซื้อได้ที่ไหนบ้างนะครับผม เครื่องปรุงเราก็ปรุงเหมือนปรุงก๋วยเตี๋ยวเลยครับผมมีมะนาว ใครไม่กินน้ำส้มสายชูก็ใช้มะนาวครับผมมะนาวก็จะดีกว่ามีประโยชน์กว่านะครับเพื่อสุขภาพนะครับผม แล้วก็ ผมก็จะเน้นเครื่องเยอะๆนะครับเพราะผมทำทำทานเองทำทานเองเราก็อย่างนี้แหละครับสไตล์ผม เน้นเครื่องเยอะเพื่อสุขภาพนะครับ เป็ดมาเลอร่อยนะครับ ใส่พริกไทยไปหน่อยนะครับ เราทำเป็นก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะครับ ลวกก๋วยเตี๋ยวใส่ไปได้ ใส่พริกไทย เราก็ปรุงตามใจชอบของเราเลยนะครับผม ก็จะได้ลักษณะอย่างนี้นะครับ เกี๊ยวน้ำนะครับผม ครับผม วันนี้น้องเหลิมกับเฮงเฮงกับนำโชคก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ติดตามดูคลิปย้อนหลังได้นะครับผมที่ YouTube นะครับผม พิมพ์คำว่าทุกสิ่งล้วนน่ายินดีนะครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ